เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามารีวิวสกินใหม่ของนินจา Hayate นะครับชื่อว่า Spectral Emissary Hayate นะครับผมนี่อย่างเท่เลยนะครับหน้าโหลดนะครับ ก็เหมือนกับเป็นตัวเขียวๆนะครับผมนี่อย่างเท่เห็นปะโอ้โห บอกเลยว่าราคาประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับก็ สามร้อยนั่นแหละนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเล่นเซตนี้นะครับเดี๋ยวก็เป็นขวานดีกว่านะครับเพราะว่าเวทเยอะนะ นี่เราก็เริ่มฟาร์มกันไปเลยนะครับ ดาวกระจายเขียวๆอ่าฮายาเตะร่างเขียวนั่นเองนะครับผม เนี่ยแต่ผมชอบท่าสองนะเวลาท่าสองมันสไลด์อ่ะแล้วมันจะมีเสียงแบบ
Prudence does not mean cowardice.
ปุ้งอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่านี่เท่อยู่นะ เนี่ยเห็นปะท่าสองมันเท่นะครับเอ้ยอย่าเดินกลับดิเพื่อน โอ้เดินกลับเราฟาร์มช้าเลยโถ่ แนะนำนะครับว่าถ้าสมมติว่าฝั่งเราเป็นฮายาเตะป่าเนี่ยโรมมิ่งควรจะมาช่วยในการฟาร์มรอบแรกนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
One day,
ฮายาเตะฟาร์มโคตร
we will take down those at the top.
ช้านะครับผม คือช้ามากเพราะว่ามัน punish ก็ใช้ได้ตอนแบบ ห้าร้อย เอช พี นะครับในขั้นแรกเนาะถือว่าแบบช้ามากนะครับผม อย่างน้อยโรมมิ่งก็ต้องมาช่วยสัก wave แรกประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มนะครับ ถึงจะฟาร์มเร็วนะไม่อย่างนั้นนี่บอกเลยว่า ฟาร์มอืดเป็นเต่านะครับผม นี่ เราก็ เดี๋ยวรอจังหวะคุณได้บิดเพื่อนเราเลเวลสี่แล้วพร้อมลุยยิงโดนอีกเลือดน้อยนี่เราต่อให้แล้วเข้าไหมวันเดอร์ วันเดอร์เข้าแล้วคุณไอบิดโอ้โหคุณไอบิดเขียวๆตายไหมวันเดอร์ตายว่ะ
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรแลกกับคำว่าทีมเราได้ first blood ถือว่าคุ้มนะครับผม เราก็จะฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับเพราะว่า ช่วงแรกๆเนี่ยฮายาเตะการฟาร์มเนี่ย ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับผม คืออย่างน้อยต้องได้แบบธนูฟาร์ม ขั้นสองอะไรประมาณนี้นะถึงจะโอเคหน่อยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะฟาร์มยากหน่อยเลย ด้านบนมีการบวกกันเกิดขึ้นว่ะ ผมขอฟาร์มแป๊บเพื่อน
Bonds created by blood are not easily broken.
คุณในบิดก็ไม่มี
An ally has been defeated.
โอ้เอมิลี่โดนโอ้ ผมต้องฟาร์มว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นต่อได้แล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมีเลือดแล้ว
Deadlier.
อ้าวยังไงกาลีฟิกว่ะกาลีฟิกคุณในบิดอัดหน้าไปหนึ่งทีหนึ่งศพ
Have defeated an enemy.
โอ้โดนบอกจะตายว่ะเพื่อน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปนี้เอ้ยฮายาเตะมา เข้าเบาฮายาเตะ
Are not allowed on the battlefield.
ฮายาเตะมัน เข้ามาเพื่อน โอ้โห
An ally has been defeated.
เอ็นเน็ต อุ้ยเกือบโดนไฟอ้าวผมได้
An enemy has been defeated.
ผมได้ฟลอเรนติโนมาเฉยเลย โอเคถือว่าผมได้มาสอง
Mistakes
kill นะครับ
are not
อืม ฮายาเตะอยู่ด้านบนนะ
To earn a ninja's loyalty,
ผมว่าผมไปเล่นกับมันดีกว่า
you must pay dearly.
อีกนิดอีกนิด ยังไงอีกนิดเดินอย่างนี้ก็รับเต็มๆแล้วครับดาวกระจายครับผมโอ้โหมันไฟผมผมคุณได้บิดสู้
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย โอเคตอนนี้นี่เราเริ่มเล่นง่ายแล้วนะครับคือตอนนี้เนี่ยโรมมิ่งไม่ต้องมาช่วย Hayate แล้วก็ได้นะครับผมเพราะว่า มันจะฟาร์มได้เร็วขึ้นมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป ช่วยด้านล่างหน่อยนะ แต่ตอนนี้เราก็ ฟาร์มไปก่อนนะครับผมแต่เอาจริงๆ Hayate เนี่ย skin มันซื้อมาก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่าใน rank เขาแบนกันบ่อยมากนะครับผม มาด้านล่าง บวกไหมเรามีคุณได้บิด วันเดอร์เองเกี่ยวเข้าไป ulti โหเอง ulti creep เฉยเลย แล้วผมก็คุณได้บิดอัดหน้าโอ้ยมันเยอะว่ะเพื่อนโอ้โห มาดิ โหเมื่อกี้เอาจริงถ้าวันเดอร์แบบ กล้าเอาแบบดึงแส้เข้าไปแล้วก็ stun สามนี่ผมคุณได้บิดน่าจะตายสักสองนะครับ อืม อาบิซอดาก้อนจะเกิดนะครับผม ลงอีกนิดอยู่ตรงกลาง ผมมีแดง ผมตีอ้าวเดินอย่างนี้ก็เต็มเต็มนี่ครับดาวกระจายเพื่อนๆ ตี เรียบร้อย มาเวทบู เวทบูเดี๋ยวนี้ผมมีคุณได้บิด อีกสองวิเอาว่ากาลีกาลียังไงโอ้โหไม่ได้ไม่ได้โอ้โหกระสุนแม่งเก้าสิบนัด ไม่อยากจะเสี่ยงครับ เอาจริงเมื่อกี้น่าจะคุณได้บิดสวนนะครับเออคิดไม่ทันนะครับ ถือว่าเมื่อกี้นี่จังหวะพลาดเลยนะ ถ้าผมคุณได้บิดสวนนี่อาจจะได้สักสองศพนะครับเมื่อกี้ อืม เดี๋ยวผมไปเล่นบนดีกว่านะครับ วันเดอร์มาแล้ว ลุยวันเดอร์ ถ้านายพร้อมเข้านายเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะคุณได้บิดอัดหน้ามันวันเดอร์ยังไงวันเดอร์เข้าแล้ว เข้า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  วันเดอร์เองไม่ ulti หรอวะ เฮ้ยโอ้โหไวโอมา เรียบเหรอทำไมป้อมมันต้องตีผมเนี่ย คนเข้ากันเยอะแยะ
An enemy has been defeated.
โอเคได้แดงละ ลุกอีกนิดโอ้โหกดสปินว่ะ อืมติดแดงเรา เรียบร้อยขอเอาคืนเพื่อน
Enemy.
ฟลอเรนติโนยังไงตีตีธรรมดาตีตีโอ้ย ตี มันอึดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆก็อึดเฉยเรียบร้อย
Have defeated an enemy.
นี่ขนาดมี Holy Summoner ช่วยตีด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับ ผมว่าเอาจริงเกมนี้ก็น่าจะรีบจบนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามแบบมีไวโอเลตนะครับผม ไม่แน่จะแบบเอ็นเน็ตก็เก่งนะครับ late game เราอาจจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่า Hayate late game เจอไวโอยิงทีเดียวนี่ก็ครึ่งหลอดนะครับ มังกรแม่งเดินออกมาเฉยเลยเมื่อกี้ อืม ฝั่งตรงข้ามหายหมดเลยนะครับ ได้ขวาน slow มาแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็น ดาบคลินะครับผม ถ้าดาบคลิมีนี่ก็คือคนในบิด แรงโคตรๆนะครับ มาพาไปซ่อนดราก้อนเพื่อน แล้วเดี๋ยวเราลุยเลย ลุยเลยเพื่อนมา
Stronger.
ฟลอเรนติโนอยู่กลางนะ
Team has destroyed a
ผมว่าต้องมีคนเดินมาว่ะเพื่อนๆ มีไหมมีไหม มีไหม ไวโอโอ้โหมันเช็คว่ะไวโอมันเช็คเพื่อนๆยังไงเอมิลี่ เอมิลี่เปิด ulti รอฆ่าแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมขอป้อมบนก่อนนะครับ
Earn a ninja's loyalty.
มันเยอะว่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหโดนว่ะยังไงเราตีสู้ดาวกระจายหนึ่งศพไปแล้วครับไบโอมันกิ้งไปแล้วครับ คือถ้าโดนยิงทีเดียวผมตายเลยนะผมบอกเลย เลือดผมน้อยมากนะครับ คือฮายาเตะเนี่ยถ้าสมมติว่าจังหวะคนในบิดมันถูกเนี่ยก็คือ เกมก็คือชนะไปเลยนะครับผม แต่ถ้าพลาดก็คือจบเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้นี่ตัวชงมีแค่คนเดียวนะนั่นก็คือ Wonder Woman นะครับ แบลบูดีกว่าอ้าวกาลีอยู่ตรงนี้ ดาวกระจายอัดหน้าทุกเม็ดครับผม <laughs> เรียบร้อย เอายังไง มีคนมาไหม โอ้โหเอลสูเองยิงมันก็รู้ดีว่าใครมีคนอยู่ตรงนี้นะครับ มาผมได้ดาบคีแล้วกันนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเกมนี้นี่ ผมต้องรอ Wonder Woman นะครับ คือทีมเราอ่ะมันไม่มีตัวเปิดเลยนะครับผมยกเว้น Wonder Woman นะครับแล้วก็ ถ้าผมเปิดเองอ่ะผมมั่นใจนะครับว่าน่าจะโดน ulti ของ เอนเน็ต ขัดนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวผมรอเลือดเติมเลือดแล้วก็ไปพร้อมกับ Wonder ดีกว่านะครับผม ไม่อย่างนั้นเราแพ้นะ อยู่ล่างสี่ ฟลอเรนติโนมันอยู่บนไปเพื่อน ลุย เดี๋ยวรอเพื่อนรวมกันนะครับ ลุยเลยเพื่อนด้านบน ให้เอลสูมันเล่นล่างไป มาดักเลยมีคนมาไหม อ้าวเซอร์ไพรส์ครับผมมากันจริงด้วยโอ้ยเอนเน็ตมันขัดผมแล้วเดี๋ยวผมรอฆ่าเอนเน็ตก่อน มัน flick มาเอนเน็ตหนึ่งศพจากเอนเน็ตคุณได้บิดไปเลยตายกันหมดหมดตี้เอาดีจังหวะนี้ ก็มาดีครับผมนี่ไงเขาบอกแล้วว่าฮายาเตะเนี่ย ถ้ามันคุณได้บิดถูกจังหวะเกมเดียวนี่คือหายหมดตี้เลยนะครับผม quad kill ไปนะ ไม่ pentakill ใช่ไหม ไม่ pentakill นะครับผม ตีบ้านกันไหมเพื่อน ดูเหมือนว่าฝั่งเราจะไม่ตีบ้านกันนะครับ <laughs> ดูเหมือนว่ายังอยากจะฆ่าต่อนะแต่แบบว่าผมว่าเขาน่าจะเกิดไม่ทันนะครับ ผมไม่ตีแล้วกันนะ ถ้าเอลสูตีบ้านก็คือจบนะครับผมตีไหมเอลสูอย่าเพิ่งตีได้ป่ะจะพ้นได้บิดโอ้เอลสูตีบ้าน งั้นขอคุณได้บิดโอ้ เรียบร้อยครับผมก็อันนี้ถือว่ามารีวิวสกินใหม่ของ ฮายาเตะนะครับผมเป็นฮายาเตะสายเขียวนะครับแต่ก็ซื้อมาก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่าใน rank เนี่ยเขาก็แบนกันแบบทุกเกือบทุกเกมนะสำหรับฮายาเตะนะครับผม
As swift as the wind,
ยิ่งเป็นแบบ rank ร้อยดาวเนี่ยบอกเลยนะครับว่า
as gentle as the forest.
ไม่ได้เล่นนะครับผม เพราะว่าเขาแบนกันทุกเกมเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ยังโกงอยู่ดีนะสำหรับฮายาเตะนะครับผมสกินนี้ก็เท่ดีนะ สิบสาม kill นะครับผมกับเซตนี้นะเป็นเซตมาตรฐานของฮายาเตะอยู่แล้วนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ damage นะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ